แดนรกร้างกระดูกมังกร หยางไค ทำไมเจ้า หืม เจ้ารู้จักข้า พี่หยางคนเหล่านี้เป็นศิษย์ของพุทธแดนพรหม ศิษย์สายตรงของเทียนฉิง ศิษย์ของจูเทียนฉิงสินะ ศิษย์สายตรงของจูเทียนสิง ชิง งั้นก็หมายความว่าจูเทียนชิงอยู่ไม่ไกลจากที่นี่ ไม่เมื่อจูเทียนชิงอยู่ใกล้นี่ จูฮงก็ต้องอยู่ด้วย อาจจะได้พบผู้อาวุโสเกาอยู่กับเขา อินเลอเชิงบอกกับพวกเจ้า ใช่ เขายังกล่าวอีกด้วยว่า พี่จ้างเห่ากับพี่จ้างเสียนตายด้วยน้ำมือของเจ้า พุทธแดนพรหมเหมือนว่าจะอาจจะกำลังไล่ล่าข้าอยู่ด้วยสิ จูเทียนชิงอยู่ที่ไหน เจ้ากล่าวเรื่องอะไรข้าไม่รู้ หืม จักรพรรดิเทวะ เขตแดนจักรพรรดิเทวะ ปรากฏ นั่นคือ เครื่องหนังที่ข้ากล่าว เหมือนจะพบแล้ว เครื่องหนังนี้เหมือนว่าเป็นจุดเชื่อมเข้าไปในโลกภายใน ทำไมมีแค่ครึ่งเดียว อีกครึ่งเป็นของอาจารย์ของเจ้าใช่ไหม ใช่ นอกจากนี้ เมื่อเดือนก่อนมีสตรีผู้หนึ่งขอให้อาจารย์ของเจ้าร่วมมือบางอย่างใช่ไหม ใช่ อาจารย์ไปพบเจ้าเมืองคุนหยวนและร่วมมือบางอย่างกับสตรีผู้หนึ่งในการไขความลับของสมบัติชิ้นนี้ แล้วแค่ร่วมมือกันและแบ่งปันกันอย่างเท่าเทียมได้ แต่ทำไมถึงทำเช่นนี้ อาจารย์กล่าวว่านางมีวิถีแห่งหยิน นางเป็นหากนางสามารถหลอมรวมสำเร็จ นางจะบรรลุเขตแดนจักรพรรดิเทวะขั้นที่สอง ดังนั้น กล้าดียังไง นายท่านรีบตามนางไปเจ้าค่ะ ไปเถอะเจ้าค่ะ ข้าจะอยู่ที่นี่เอง จัดการพวกเขาเอง สวนสมุนไพรโบราณ ค่ายกลงั้นหรือ จูเทียนชิง ข้ารู้จักกับเจ้ามานานร้อยปี ไม่คิดว่าแท้จริงแล้วเจ้าจะเป็นคนเช่นนี้ ไม่ต้องกล่าว ไม่ต้องมากล่าว ตอนนี้เจ้าบาดเจ็บสาหัส หากค่ายกลนี้ทลายเมื่อไหร่ เจ้าเสร็จข้า ที่นี่คือตะวันออกมังกร ไม่ครอบงำงูในพื้นที่ของมัน แม้แต่ประมุขเหวินก็ช่วยเหลือเจ้าไม่ได้หรอก หากว่าค่ายกลนี้ทำลายถูกทำลายจริงๆ ข้าอาจจะต้องตาย ข้าถูกเลี้ยงดูโดยเขาตั้งแต่ตอนนั้น แม้ว่าตอนนี้จะมีการบ่มเพาะเขตแดนจักรพรรดิเทวะ แต่ข้ายังเป็นเด็กในสายตาเขา หลังความตายนี้หากข้าได้มีชีวิตอีกครั้ง ข้าจะต้องแข็งแกร่งพอที่จะสามารถยืนหยัดต่อหน้าท่านในฐานะสตรีของท่านให้ได้ เป็นยังไงบ้าง พักฟื้นเพียงพอหรือยัง มาช่วยข้าได้แล้ว พี่จู ก่อนที่เจ้าจะมาที่นี่ เจ้าไม่ได้บอกข้าว่ามีสตรีจากวิหารเทพสุริยามาด้วย พี่จูเป็นคนของสำนักพุทธแดนประพรหมที่ยิ่งใหญ่ แต่ข้าเป็นแค่เจ้าเมืองเท่านั้น อะไร เจ้ากลัว ตอนนี้เจ้าถอยกลับไปได้ไม่ได้แล้ว ในเมื่อข้ากับเจ้าร่วมมือกันจัดการผู้อาวุโสเกา ผลที่ตามมาก็ต้องรับร่วมกัน ผลประโยชน์ที่จะต้องที่จะได้รับก็ต้องแบ่งปันครึ่งๆที่เจ้ากล่าวก่อนหน้านี้ เหมือนว่าจะไม่เพียงพอ อะไรกัน ไว้จัดการนางได้แล้ว สมุนไพรทั้งหมดจะถูกแบ่งให้เจ้าและข้า และข้าจะเป็นผู้รับเรื่องนี้เอาไว้เพียงผู้เดียวเอง เจ้าไม่ต้องเชื่อใจข้า สมุนไพรจิตวิญญาณแบ่งครึ่งๆ แล้ววิถีปราณหยินบริสุทธิ์ล่ะ จะแบ่งเช่นไร พี่จู้ เราต่างก็ต้องการบ่มเพาะกันอย่างก้าวกระโดด พี่จู้ต้องแบ่งให้ข้าเจ็ดส่วนของสมุนไพรนี้ เจ้าเอาไปสามส่วน นี่ล้วนเป็นสมุนไพรขั้นจักรพรรดิเทวะทั้งหมด หากเจ้าต้องการเจ็ดส่วนจริงๆ เอางี้ไหม เจ้าเอาไปสามส่วน ข้าเจ็ดส่วน แล้วเจ้าเอานางไป ข้าจะเอานางไปทำอะไรเล่า สี่ต่อหกส่วน ไม่มากกว่านี้ เจ้ากล้าเอาข้าไปเป็นส่วนแบ่งผลประโยชน์ของพวกเจ้างั้นหรือ ตามที่เจ้ากล่าว สี่ต่อหกส่วน ข้าคิดว่ามันไม่ได้สักอย่างนั่นแหละ หืม เจ้าเมืองจู่ ผู้อาวุโสจู้ ได้พบกันอีกแล้ว เขามาที่นี่ได้ไง เขามาที่นี่เพื่อช่วยข้า เจ้าเป็นใคร เข้ามาได้ยังไง ไม่ถามชื่อข้าหน่อยหรือ เจ้ากล้าดียังไงมาบอกว่าส่วนแบ่งสี่ต่อหกส่วนของพวกข้านั้นไม่เหมาะสม ข้าจะเสนออะไรให้นะ ทุกอย่างที่นี่รวมถึงชีวิตของพวกเจ้าเป็นของข้า อวดดี เป็นเจ้านี่เอง ผู้อาวุโสจำข้าได้แล้ว ข้ารู้เพียงว่าเจ้าคือหยางไคที่ฆ่าจ้างเห่าและจ้างเสียนในมิติดาวสมุทร และความแค้นของสำนักพุทธพรหมแดนนี้ต้องได้รับการชำระ มิติดาวสมุทรเขาเพิ่งบรรลุเขตแดนจักรพรรดิเทวะด้วย เจ้าโง่ไปแล้ว เพิ่งได้รับการบรรลุเขตแดนจักรพรรดิแต่กล้ามากล่าวใส่หน้าข้าของข้า ข้ามีอะไรจะบอกเจ้าอีกอย่าง จ้างเห่าตายในมือของข้า แต่จ้างเสียนไม่ใช่ฝีมือข้า ก่อนที่จ้างเสียนจะตาย เขาขอร้องให้ข้าสังหารจ้างเห่าเพื่อล้างแค้นให้เขา เพราะแบบนั้นข้าก็เลยฆ่าจ้างเห่าเพื่อจ้างเสียนจะได้ต่อตายอย่างสงบ <coughs> อย่ามาหลอกข้า จ้างเสียนและจ้างเห่าเป็นดั่งพี่น้อง แล้วเขาจะขอให้เจ้าฆ่าจ้างเห่าได้อย่างไร แล้วเจ้าเข้ามาที่นี่ได้ไง แล้วศิษย์ของข้าที่อยู่ด้านนอกล่ะ ไม่รู้สิ ตายแล้วมั้ง ดี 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 ในเมื่อเจ้าคิดจะเข้ามา แล้วก็อย่าคิดว่าจะออกไปได้ สั่น ล้างแค้น เพื่อปลดปล่อยพวกเขา สัตว์อสูรเหล่านั้นไม่สามารถโจมตีด้วยปราณจิตสัมผัสได้ เจ้าหนู วันนี้เป็นวันตายของเจ้า ร่างเขาสลายไปแล้ว หนุ่มสาวช่างโง่เขลายิ่งนัก จริงหรือ ภาพลวง ผู้อาวุโส ระวัง ลากลัก กล้าโจมตีข้างั้นหรือ เจ้าจะช่วย เจ้า ข้าจะช่วยเจ้าเอง หน้าไม่อายร่วมมือกันอีกแล้ว ไม่ได้ ข้าจะปล่อยให้เขาสู้คนเดียวไม่ได้ ผู้อาวุโสเกา อย่า หากท่านบาดเจ็บเช่นนั้นแล้ว จะฝืนตุ้นปราณจักรพรรดิรากฐานจะถูกทำลาย โอสถโลหิตคลั่งมันเป็นของคุณภาพต่ำ อย่าไปเสี่ยงกับของแบบนั้น สนใจตัวเองก่อนไหม เขาจะสามารถเอาชนะเขตแดนจักรพรรดิเทวะถึงสองคนได้หรือ เช่นนั้นเจ้าก็ระวังด้วย หากไม่ไหวให้ถอยกลับมา เขตแดนจักรพรรดิเทวะขั้นที่หนึ่งไม่ได้อยู่ในสายตาของข้าหรอก เจ้าชักจะโอหังเกินไปแล้ว ดูเหมือนว่าจะต้องใช้ไม้แข็งเสียแล้ว อาคมแบบใดกัน อย่าเมอ กฎห้วงมิติ กฎห้วงมิติเหมือนของหลี่อูอี อย่าบอกนะว่า หยางไค รอจนกว่าเทือกเขาและสายธาราบรรจบกัน ข้าขอฝากเอาไว้ก่อน สักวันข้าจะกลับมาล้างแค้นเจ้าเป็นพันเท่า ข้าจะฉีกร่างของเจ้าออกเป็นพันชิ้น แน่นอน เขาไปแล้วนะ เจ้ามัวทำอะไรอยู่ ข้าจะไป ข้าจะไปแล้ว พี่จู่เปิดประตูออกไปสิ เปิดไม่ได้ ทำไมล่ะ หากไม่มีเคล็ดวิชาเช่นข้า พวกเจ้าก็ออกไปจากที่นี่ไม่ได้หรอก ว่าไงนะ พี่จูอยากให้ข้าสอนให้เจ้าไหม สหายน้อย เช่นนั้นคงช่วยไม่ได้ ปล่อยไว้เช่นนี้คงไม่ดีหรอก ใช่ไหม ใช่ ใช่ อยากให้ข้าสอนใช่ไหม เจ้าอย่ามาก้าวร้าวใส่พวกข้านะ เช่นนั้นข้าจะไม่สอนดีกว่า เจ้าอย่ามาหลอกล้อหลอกให้มันมาก แม้ว่าเจ้าจะเชี่ยวชาญเคล็ดวิชาห้วงมิติ อย่าคิดว่าข้าจะจัดการเจ้าไม่ได้ หากพวกข้าร่วมมือกันแล้ว เจ้าก็ไม่รอด รออะไรอยู่ล่ะ เจ้าอยากลองดีกับข้าใช่ไหม เราต้องจัดการเขา ได้ ความผันผวนของช่วงชีวิต กาลเวลาก้าวข้ามดั่งพริบตา พริบดา บุปผาแห่ง บุปผาแห้งเหี่ยว ดับสูญสลาย มลายฝัน ลูกแก้วมิติลี้ลับ กลายเป็นเช่นนี้ไปได้อย่างไร ที่นี่ที่ไหน ก็ที่ตายของพวกเจ้าไง
ใครที่อยากโดเนทสามารถโดเนทได้ที่ ทรูมันนี่ ตามเบอร์นี้ได้เลยครับ